สวัสดีครับเมื่อกี้เรามาอยู่จินท่านกับโอ๊ตกัง เราก็ไปเจอหิมะจำนูเมน มีตกปลาด้วย แต่ว่ามีแมวน้ำ มีตกปลา ก็กับ มีขาวตัวใหญ่โตมาก snowman กับ มัด Snowman เป็นดอก ที่ในดินท่านนั้นเขาบอกว่า นี่มันหิมะนะครับ แต่ว่ามันเป็นตำล
ตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไร
ี เฟนกวิน แต่อันนี้เป็นตำลีนะครับ มีใหญ่ มีโตมากเลย เพนกวินแล้วก็ ถ้ำหิมะก็คือแบบ ของ snowman Snowman
น่ารักไหม
น่ารักมากน่ารัก แล้วก่อนเป็น baby ก็ไปอยู่เลยนะ
อืม
เราก็เจอหิมะ แต่เราไป นักบินอวกาศแล้วนี่ แต่เราอยู่ในเต็นท์ท่านนะ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันตำลี
ไม่ใช่นี่ลูกทำอะไร บอกเพื่อนนะลูกทำอะไรนี่
เบาเพื่อนนะ นี่ทำอะไรนี่ เดี๋ยวก็
แล้วหนูทำอะไรอยู่นี่
หนูกำลังตกปลา
เอาไว้ให้ใครครับ
แม่น้ำกิน เอ้ามันไม่ติด มันไม่ปิดมันทำไมถึงบีเจติดมันแต่มัน ไม่นาย ผู้หญิงดื้อ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเจอกันก่อนบ๊ายบาย